สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่ สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี
เพื่อเชิญชวน
บริษัทฟ้าคุ้มทีวีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผอ.ฟ้ากันนะครับ อ่ะเริ่มครับผอ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีใหม่อีกรอบหนึ่งนี่คือสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีแล้วก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่าถึงนี่หน่อยตั้งยังไงสถานีแห่งนี้
อ๋อจริงๆย้ายมาเมื่อก่อนสถานีโทรทัศน์เราเนี่ยตั้งอยู่ที่เมืองทองธานี
ครับ
อ่าเมืองทองธานีเนี่ยผอ.อยู่ไปสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
สถานีจะอยู่ในเมืองทองแล้วถึงเวลาที่จะเปิดหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
เราก็ได้มาซื้อคฤหาสน์หลังนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
เพื่อมาตกแต่งแล้วก็มาเปิดหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มาย้ายสถานีโทรทัศน์มาไว้ที่นี่
เฮ้ยผอ.จบอะไรมาถึงทำโทรทัศน์ เรียนมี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 ประสบการณ์อะไรถึงมาทำสถานีโทรทัศน์
มันไม่ได้ต้อง ก็ในในในญาติพี่น้องในครอบครัวก็เกี่ยวกับการแสดงอะค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วทีนี้เรามาทางนี้นะคะจะเป็นมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขฝั่งนี้นะ
นี่
อันนี้คือมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
นี่เป็นตั้งเป็นมูลนิธิไว้
ใช่ค่ะเป็นมูลนิธิด้วยให้อย่างเดียวไม่ไม่รับ
เออนี่มีเป็นประเด็นด้วยเขาบอกว่าเป็นมูลนิธิทำไมไม่รับ
อ่า เอาก็ไม่รับอ่ะก็จะให้อ่ะ มูลนิธิอยากให้อ่ะ
คือถ้าคุณถ้ามูลนิธิไหนเขาอยากรับก็ให้เอาไป
ให้เอาไป
นี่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 
ทำบุญอย่างเดียวค่ะ
นี่ทำไมใครใครเรียกเป็นนางฟ้าบนดินนี่พอเอาไปยืนนี่หน่อย
อันนี้เขา อันนี้น้องๆทำมาให้เราไม่ได้บอกให้ทำนะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
อันนี้เราไม่อยากจะให้ใครมาเป็นประเด็นนะแต่ไม่ได้อ่านด้วยนะเพิ่งเห็น
นี่นะครับนางฟ้าบนดิน
ค่ะ
ชั่วให้ย่อมเป็นสุขนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าประชาชนมาคือตรงที่ลงรายลงลงทะเบียนค่ะ
ครับ
ลงทะเบียนตรงนี้เลยถ้าพรุ่งนี้ประชาชนมาคือลงทะเบียนตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ลงทะเบียนเพื่อที่จะสวดมนต์ข้ามปีตอนนี้ยังเตรียมไม่เสร็จนะคะ เนี่ยพระจะนั่งตรงนี้อยู่ร้อยรูปนะ
พระจะนั่งตรงนี้ร้อยรูป
ข้างในก็เกือบร้อย
ครับ
ก็จะจะล้อมรอบ แล้วก็อันนี้ก็จะยาวไปถึงนี่นะแต่ตอนนี้เขาปิดประตูทางโน้น
ครับ
นี่คือบริเวณที่ประชาชนจะมานั่งสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ครับ
นี่คือบริเวณที่จะกางเก้าอี้ เพื่อให้ประชาชนมาสวดมนต์ข้ามปี
ครับ
นะ ก็จะให้มีน้ำมาได้น้ำมนต์ด้วยนะแล้วก็มาดู
เรานิมนต์พระที่ไหนมาพอ
พระมาเองทั่วทั่วประเทศเลย
พระที่เป็น เอฟ ซี
ใช่เป็น เอฟ ซี มาทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็วัดลำกระดานเมื่อกี้ท่านเจ้าวาดก็สวดมนต์ค่ะ อันนี้คือทุกคนก็จะเนี่ยหลานสาวหลานชายก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
คอยคอยเตรียมงาน
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้องๆจิตอาสา
ครับ
อันนี้คือห้าหีบที่จะเปิดพรุ่งนี้ไว้ไว้ถวายพระรูปละสองร้อยองค์
เดี๋ยวก่อนเปิดหีบพรุ่งนี้แล้วก็แจกพรุ่งนี้เลย
ใช่ค่ะแจกถวายพระรูปที่มารูปละสองร้อยองค์แล้วก็ถวายปัจจัยใส่ซองให้พระรูปละสองพันบาท
ถวายกลับไปเลย คือเติมน้ำมันรถเติมน้ำมันรถให้หลวงพ่อมา
ใช่ แล้วก็
ครับ
ไม่ค่ะท่านไม่ได้เรียกร้องแต่เราอะทำบุญไงถวายอันนี้คือห้าหีบค่ะ
ถวาย นี่ พอครับจากการประเปิดหีบแล้วเนี่ยถ้าเจอหีบอย่างนี้พอพอจะนึกออกไหมว่าเป็นพระอะไร
เป็นพระสายวัดค่ะ
อย่างนี้เป็นพระสายวัด
สายวัดถ้าแนวนี้ที่เคยเอาประสบการณ์ที่เคยเปิดน่าจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณแล้วก็น่าจะอยู่ในกลุ่มของวัดระฆังพระสายวัดทั้งหมด
ครับ
เนี่ยพระสายวัดทั้งหมดในกลุ่มนี้
ในกลุ่มนี้
ค่ะถ้าหีบลักษณะนี้เป็นสายวัดทั้งหมดค่ะ
พระออมมีมีคนเคยมาพิสูจน์ไหมว่าไอหีบเนี่ยมันเคยถูกเปิดมาไหม
อ๋อผอ.จะสอนทุกคนเลยเพราะว่าเราเห็นประสบการณ์ว่าบางบางคนที่ที่เขาเปิดหีบอ่ะหีบเนี่ยให้จำไว้อย่างหนึ่งหีบที่ยังไม่ผ่านการเปิดหรือหีบที่ยังไม่ผ่านการชำแหละพระจะไม่ปนสเปะสปะพระจะถูกจัดระเบียบเรียบร้อย
มี อ่า อ๋อ
แล้วพระจะเต็มหีบทุกหีบ
จะมีพระไม่กี่อย่าง ไม่
จะมีพระแค่
พิมพ์สอง
ของเขา
อ่า
พิมพ์สองพิมพ์
ครับ
หรือถ้าเป็นชุดเนื้อของเขาคือโซนเดียวกันหมด
ครับ
พระเนี่ยถ้าเป็นบางขุนพรหมจะไม่ปนวัดระฆัง
ครับ
คือนั่นคือหมายถึงว่าพระยังไม่ผ่านการชำแหละ
ครับ
ถ้าพระที่เคยเปิดหีบมาแล้วเราสังเกตได้เลยว่าพระจะปนสเปะสปะแล้วมีไม่ถึงครึ่งหีบบ้างหรือไม่เต็มหีบ
แต่ถ้าอันนี้เต็มหีบแน่นอน
ปริ่มล้นทุกหีบ
พอเคยชั่งกิโลไหมหนักเท่าไหร่
ไม่เคยชั่งเพราะว่าไม่มีเวลา
อ่ะหีบอย่างนี้ผอคาดการณ์ว่ามีกี่องค์
เพราะถ้าตรงนี้ประมาณเจ็ดพัน
ประมาณเจ็ดพันองค์
อย่างเงี้ยประมาณเจ็ด
ครับ
ถ้าอย่างนี้อยู่ที่ประมาณสามพันกว่าถึงสี่พัน
อันนี้เสียงเคาะนี่ก็เต็มหีบเลย
แน่นหมดค่ะเพราะว่าผอ.เปิดหีบมาอย่าลืมว่าอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีพระมากที่สุดหีบมากที่สุด
ครับ นี่นะครับ
เนี่ยค่ะเต็มแน่นทุกหีบลองเคาะได้ค่ะ
ครับ
คือทุกหีบเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกข้างในคืออะไรแต่ลักษณะเอาประสบการณ์ที่ที่เราได้ได้เปิดเปิดหีบมาค่ะ
ครับ
ก็คือเรารู้ว่าอย่างเงี้ยเป็นสายวัด
อ่ะอย่างนี้เป็นสายวัดเลย
ถ้าสายวังคือต้องหีบวังเลย
สวยเลย
สวยเลย แล้วหีบสายวัดก็ไม่ใช่มีสายวังมาปนด้วยนะถ้าปนก็แสดงว่าพระนั้นถูกชำแหละมาแล้ว
ครับ ครับ พอพออย่างนี้เคยมีถวายใบยกหีบไหม
ถวายไปหลายวัดถวายวัดบางขุนพรหม
ครับ
วัดอินทวิหารนะคะหลายหีบแล้วแล้วก็ถวายที่วัดระฆัง
ครับ ครับ
คณะหก
ครับ
แล้วก็วัดหัวลำโพง
ครับ
วัดไตรวัดไตรมิตรเนาะแล้วก็เอ่ออุ้ยเยอะอะถ้านับบอกได้ว่าพันกว่าวัดนะคะ
ครับ ครับ พันกว่าวัด
แต่ว่าที่ยกหีบไปอ่ะก็คือหลักๆนั่นอ่ะแล้วก็วัดลำกระดาน
พระหี พระหีบหลวงของของผอฟ้าเนี่ย ไปช่วยสร้างศาเสนาสนะของวัดยังไง
ถูกแล้วก็บาลีเถรวาทเนี่ยผอ.ได้ถวายไปหมื่นกว่าองค์แล้ว
ครับ
บาลีเถรวาท
ที่นครปฐมกำแพงแสนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ยกเป็นหีบเลยให้ไปเปิดเอง
ครับ
ค่ะ
ให้ไปเปิดดูพิสูจน์กันเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อ่านั่นคือหีบหลังสุดเนี่ยยกไปทั้งหีบเลยพร้อมปัจจัยหนึ่งแสน
ครับ
แล้วก็คือผอ.ถวายให้วัดมากที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศนะ
นี่นะครับพร้อมเปิดพรุ่งนี้เลยนะครับ ประชาชนได้พระที่เลี่ยมพร้อมใช้ไปแล้วนะครับ
ค่ะ น้องๆทีมข่าวกลับหมดแล้วเหรอ
เอ้ยพอพอชุดนี้แต่งไปไหนเนี่ย
ไหนคะ
ยืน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 เทียบหน่อยเนี่ย
อุ้ยไม่รับไม่ได้
พอยืนเทียบหน่อยเนี่ย ไม่ไม่ชุดนี้ตอนนี้ถ่ายแต่อายุเท่าไหร่ลองลองดูนี่
ไม่ใช่เขาเขาทำเราไม่รู้ใครทำเราไม่ชอบเลยภาพเนี่ย
ตอน นี่นี่นี่นะพอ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 เนี่ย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 ครับพอพอตัวจริงกับตัวปลอมมาเลย
เราไม่ชอบ โอ้ยตัวจริงกับตัวปลอม
ตัวตัวปลอมนี่นี่นี่
อันนี้ตัวปลอมค่ะ
นี่นี่เพราะ
น่าเกลียดมากอ่ะใครเอามาวางอ่ะ
ทำไม ไปรูปนี้ไปถ่ายที่ไหน
เขาแกล้งเราอ่ะเขาเอา
นี่
เอ ไอ มาค่ะ
นี่นะครับ
นี่มีมีมุกตลกด้วยนะ
อ่า
เออเก็บเลยนะอันนี้ เก็บเลยสั่งให้เก็บตั้งนานเขาแกล้ง
พอพอตรงตรงตรงนี้ปกติเป็นอะไรตรงนี้ ตรง
ตรงนี้ตรงนี้คือ
ถ้าถ้าไม่ไม่มีไม่มีสวดมนต์เป็นกิจกรรม
ตรงนี้เป็นโรงทาน เป็นโรงทานที่ผอ.ทำโรงทานตรงนี้จะเป็นโรงทานให้ประชาชน
อ่า
คือเราเปิดโรงทานด้วยนะคะลืมบอกไป
ทุกวันไหม
ไม่ไม่ทุกวันเพราะว่าถ้าทุกวันเนี่ยคุมไม่ไหว
ครับ
โรงทานจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็แจกให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งประเทศเดินทางมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ เอ้ยมีคนต่างศาสนามารับไหม
มีค่ะมีทุกศาสนาเลยอ่ะ
ฮะ มีคนต่างศาสนามารับ
ใช่
ไอ้คนไทยนี่นะครับที่พุทธศาสนานี้มีอคติบางคน
ใช่ใช่เชื่อไหมว่าพี่น้องมุสลิมใส่ผ้าเราด้วยอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อแต่ว่าพอเขาได้ใส่แล้วชีวิตเขาดีอ่ะเขาบอกว่าเขาเอาสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันดีอ่ะมันดีกับตัวเองอ่ะมันพิสูจน์ได้
พอมีต่างชาติมารับไหม
มี ทำไมจะไม่มีมีภาพด้วยมี
มีต่างชาติมารับนะครับใน
ใช่ค่ะ
นี่ เคยเคยมารับซ้ำแล้วมารับอีกไหม รับมา
เยอะมาก ประเภทรับซ้ำที่เยอะมากผอ.ใจดี
นี่นะครับที่นี่เขา
เราที่นี่เราเปิดโรงทานให้ประชาชนทุกเสาร์อาทิตย์มีผลไม้รากไม้กาแฟโอวัลตินและแจกโรงทานบ่อยมากคือหมายถึงว่าแจกถุงยังชีพให้กับคนจนบ่อยมาก
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในตลาดพระ
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ใช่ตลาดหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่นะครับ
เดี๋ยวต้องเดินอีกค่ะ แต่ตอนนี้ประตูนี้ปิดเพื่อเพื่อเราเราทำตรงนี้ก็เลยต้องเข้าประตูอ้อมนิดหนึ่งตรงนี้ค่ะเลยไปนิดนิดหนึ่งอันนี้ค่ะหลานชายก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้ชื่อน้องปาล์มค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นนะคะ แล้วฝั่งนู้นเนี่ยเป็นหมาแมวจรนะ
ที่ที่ปิดไว้นะ
นี่ ใช่ค่ะที่เป็นห้องห้อง ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขเข้าใจคำว่ามูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขไหมคะ
นี่นะครับมุ
ขนาดธนาคารเขาก็ยังงงนะ ชื่อ อันนี้อ้อมนิดนึงเพราะว่าเรากำลังทำ
นี่นะครับอันนี้เป็นศูนย์พระสำหรับให้คนมา
จริงๆประตูจะอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะอีกมุมหนึ่งใส่รองเท้าเข้ามาได้ค่ะ
อันนี้เป็นห้องอะไรครับตรงนี้
เป็นห้องแพ็คของเป็นห้องใส่กรอบค่ะ
เป็นห้องโอ้โห เป็นห้องแพ็คของเป็นห้องใส่กรอบ
ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะวังหน้า
นี่นี่เป็นห้องห้องให้ให้บูชาต่างหากเลย
ใช่ค่ะคือ
ถ้าใครได้รับแจกแล้วอยากจะเอาไปฝาก
อยากอยากจะเอาไปบ้านก็เปิดไฟตู้หน่อยเด็กๆไปไหนหมด อ่าที่เราปพเปิดไฟตู้หน่อยแล้ว
นี่นะครับ
เปิดเป็นไหมพี่หญิง
นี่พระบูชาชุดวังหน้า
ไม่ เรียกพี่รปภมาเปิดไฟตู้พี่
นี่นะครับ พระบูชาชุดวังหน้า
พี่สั่งให้เปิดไฟแล้ว
อันพอครับตู้ไหนแพงสุด
จริงๆนี่คือพระจะโชว์พระเก่าที่เรามาโชว์เราจะปล่อยเฉพาะพระสมเด็จค่ะ
อันนี้เป็นพระเก่าหมด
ใช่ค่ะอันนี้เอามาโชว์คือที่ให้บูชาจริงๆคือเป็นพระสมเด็จ อันนี้คือเอามาโชว์ให้ประชาชนได้เห็นของเก่าอะค่ะ
ครับ
นี่ส่วนมากคือจะไม่ปล่อย อันนี้วังหน้าเห็นไหม
นี่สายวัง
ใช่ค่ะ
เลิศหรูอลังการนะครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะที่ที่ให้บูชานอกเหนือจากการที่ได้รับแจก
ให้บูชาองค์ละเท่าไหร่
มีตั้งแต่สามร้อยห้าร้อย หนึ่งพันสองพันสูงสุดห้าพันค่ะ
สามร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน ครับ
ถ้าเป็นบางขุนพรหมปู่เก่าจะอยู่ที่ห้าพันก็จะแจ้งไว้
ครับ
ค่ะเนี่ยคุณไตรเทพดู
นี่นะครับ
เขียนบอกไว้หมดห้าร้อยเห็นไหมคะห้าร้อย นี่ก็บางขุนพรหมปู่เก่า
นี่
อันนี้ไงก้างปลาค่ะอันนี้คือก้างปลา
นี่นะ ก้างปลานี่องค์เท่าไหร่
เนี่ยค่ะสองพัน
ก้างปลาสองพัน
ใช่ค่ะ
ใครไม่เล่นจริงๆแล้วพุทธคุณล้นเหลือ
สูงมาก
ผมเคยให้สายจับพลัง
ค่ะ
จับดูแล้วนะครับก้างปลาเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงมากนะครับ
ใช่สูงมาก
ด้าน อุดมสมบูรณ์พูนสุข
ใช่มีกินไม่มีอดอะใครใส่ก้างปลา
ครับผม ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดอะไรครับ
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแต่ตรงนี้จะเราเคลียร์ของเพื่อที่จะจัดพื้นที่ก็เลยอาจจะไม่เรียบร้อยปู่ทวดเนื้อว่านแต่ว่าเป็นพระบูชาค่ะ
ครับ
ไว้ให้ประชาชนกราบไหว้
เป็น กราบไหว้
ค่ะ ไม่ได้ปล่อยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยนะครับ
คือที่เป็นพระพุทธรูปเนี่ยคือไว้ให้กราบไหว้อย่างเดียวและหีบที่เปิดหมดแล้วด้านบน
นี่หีบที่เปิด เปิดหมดแล้วด้านบนนะครับ
ค่ะ เป็นไงล่ะในฐานะที่คุณไตรเทพได้ไปทุกๆที่แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างเราสัมภาษณ์กลับบ้าง
อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจครับนี่
ค่ะ
สิ่งที่คนสิ่งที่ชาวบ้านมีเล็กๆน้อยๆนะครับที่นี่มีทุกอย่างนะครับ
เนี่ยมีทุกอย่างไหมเฮ้ยโบราณเห็นไหมคะ
มีหมดทุกอย่างนะครับนี่
คือแล้วก็ตรวจสอบได้บอก
นี่นะครับ
เนี่ยพระเก่าชอบเป็นคนที่ไหน
พระพระพระเก่านี้ขายไหม
ไม่ขาย
พระ
มันถ้าเราขายแล้วเราจะหาที่ไหนอีกอะคิดออกไหม
พระเก่านี้ก็ไม่ขาย
ไม่ขายถ้าเราขายแล้วเราจะหาที่ไหนคุณไตรเทพคิดออกไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพระเก่านี้ถามมาเพราะ
เป็นมรดกที่คุณตาเก็บมาเนี้ยถ้าเราปล่อยปุ๊บเนี่ยถามว่าเราจะหาที่ไหนได้อะ
ครับผม
จริงไหม ของเหล่านี้หากันได้ในตลาดทั่วไปมันไม่ได้
นี่นะครับ
ของโบราณเหล่านี้อ่ะลองดูเนี่ยไม่มีทางหาได้
แต่แต่ละอย่างเลยนะครับนี่ของผอ.ฟ้านะครับ
ใช่ค่ะไม่มีทางหาได้
ผอ.ฟ้าก็เป็นนักล่าโล่เพื่อที่จะพิสูจน์พระตัวเองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่าตกในวงการเขายอมรับกันหรือเปล่า
อืม
คนไม่ใช่เจ้าของพระไม่ต้องหนักใจนะครับ คนเจ้าของพระเนี่ยเขาหนักใจมากกว่าอีกนะครับ อ๋อออกไปแล้วมีคนว่าเขาเกนี่เขาเขาต้องพิสูจน์มากกว่าคนที่เป็นมารับพระอีกนะครับ
เออแต่ว่าของผอ.ฟ้าส่วนมากเนี่ยที่เขารับไปแล้วเขาไปตรวจเขาไปประกวดกันติดรางวัลที่หนึ่งอันดับหนึ่งส่วนมากก็เป็นที่หนึ่งหมดนะคะ
ครับ
อ่ะอันอย่างหลวงปู่เอี่ยมปั้นมือเนี่ยเราเอาไม้ประชาชนเรียนรู้ว่าการที่จะเรียนรู้เรื่องหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันปั้นมือเนี่ยรูปทรงองค์แต่ละองค์ไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
ปั้นมือนะคะเหมือนงานแฮนด์เมด
พิมพ์ปั้นมือพิมพ์ปั้นมือ
อืมใช่ค่ะ
นี่
เนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ว่างานปั้นมือเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ เหมือนกันทุกองค์นะคะรูปทรงอ่ะ เนี่ยเราก็เป็นกรณีที่ให้ประชาชนได้ศึกษา
นี่พิมพ์ปั้นมือก็มีไม่น้อยนะครับ
แล้วหลวงพ่อจุกอ่ะใครเล่นเท่าไหร่กี่ล้าน
อ่ะ เขาเปิดตอนนั้นมีองค์เดียว
เออแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้มี
เยอะมากไม่ใช่
ตอนตอนแรกๆเขาไม่มีใครกล้าโชว์
เออ
พิมพ์ปั้นมือไม่มีใครกล้าโชว์
ค่ะ
แต่นี้ พอมีมีมีหลายเนื้อไหม
มีมีส่วนมากก็จะมีของวังหน้าด้วยซึ่งจะอยู่เนี่ยเนี่ยที่ผอให้ดูไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ครับ
ยังเก็บบางส่วนยังไม่ให้เห็นเพราะว่าอยู่มันต้องขึ้นในห้องข้างบน
เดี๋ยวก่อนพระที่ที่เอามาขายเนี่ยเป็นพระที่เคยแจก
ทั้งหมดค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลยคือพระอันเดียวกันเลยค่ะ
ครับ
ก็คือพระที่แจกนี่แหละก็คือพระถวายวัดแล้วก็พระที่เราไปออกใบเซอร์ก็คือพระในหีบนะ
ครับ
พระที่ออกใบเซอร์คือพระในหีบทั้งหมด
ครับ
ไม่ได้เอาพระที่อื่นไปออกนะ
ครับ
ก็ต้องเอาพระในในหีบนี่แหละ อันนี้อันนี้จะ มีตั้งพิมพ์เล็กด้วยนะคะพิมพ์ที่เล็กกว่านี้แต่เราไม่ได้ เราไม่ได้มีเอาไว้ไว้ปล่อยไงเราก็ต้องเก็บสะสม
ครับ เพราะมันมีคนที่ตั้งใจมาซื้อเลยไหม
มีเยอะค่ะ
ตั้งใจมาเอาพระมาซื้อที่ผอ.เลย
เยอะ ใช่เยอะค่ะ
อย่างกับช่วงเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์เนี่ยเขาซื้อไปฝากลูกหลาน
เยอะมาก ใช่ค่ะแฟนคลับผอเยอะมากทั่วประเทศเพราะว่าเราเราไม่ได้ออกแค่
ค่ะ
Facebook ไง
ครับ
เราทำดาวเทียมมา ยี่สิบ ปีแล้วอะนะดาวเทียมผอเนี่ยมันก็ต่อว่า
ครับ
ชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งเขาเองก็เป็นแฟนคลับเก่าแก่ที่เขาติดตาม
ครับ
นะซึ่ง เอ่อต่อให้เราเนี่ยไม่ได้ออก เฟซบุ๊ก แต่ชาวบ้านที่เขาติดตามเรามานานเขาก็จะคอยดูอยู่ตลอดนะคะ
นี่นะครับ
ทีวีอะค่ะ
ฟ้าให้ทีวี
ใช่ค่ะ
พอพอชื่อนี้ชื่อนี้ใครตั้งให้
ผู้ใหญ่ตั้งให้
ฟ้าเนี่ย
ผู้ใหญ่ตั้งให้
คุยคือชื่อเดิมชื่อเดิมมีชื่ออื่นไหม
ชื่อชื่อชื่อสถานีตั้งมาตั้งแต่แรกเลย เพราะเขาเห็นในในการทำงานของเราตั้งแต่เด็ก
ครับ
ยันโตเราไม่เปลี่ยนแปลงเลย พอเราจะตั้งสถานีโทรทัศน์เขาบอกว่าอะไรล่ะที่จะเหมาะกับเธอ
ครับ ครับ
เขาก็ตั้งให้กันเลย นายทหารนี่แหละค่ะ กับกลุ่มของนักวิชาการกลุ่มที่ให้ความเคารพนับถือกัน เขาตั้งให้เลย
นี่นะครับ นี่เป็นศูนย์พระสมเด็จ
ค่ะ
พอตั้งตั้งไม่ได้ตั้งชื่อศูนย์อะไรก็คือฟ้าให้ทีวี
ฟ้าทีวีแล้วก็มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
ปูน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
พระนี่
พระเครื่องเนี่ยอ่านเลยผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
พระ นี่นะครับ
เนี่ยค่ะพระเครื่องผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
นี่นะครับ
เล่าเรื่องด้วยด้วยการ
เปิดถึงอ่ะเปิดวันที่เปิดพอยืนนี่ก่อนยืนนี่ยืนยืนมุมนี้ถ่ายรูปหน่อยวันวันที่เปิดเปิดเปิดให้คนเนี่ยมารับพระวันไหนถ้าคนจะมารับแจก
ความ ค่ะ อ๋อทุกทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่า
ตั้งแต่ช่วงเวลาสิบโมงเช้าแต่ว่าส่วนมากประชาชนจะมาตั้งแต่เช้าเพราะว่าที่นี่จะมีโรงทาน
ครับ
ตั้งแต่เช้าแปดโมงนี้เขาก็มานั่งกันแล้ว
ครับ
แปดโมงบางทีเดินทางมาจากต่างจังหวัดหกโมงก็มาถึงแล้วก็ต้องเดินทางข้ามคืนข้ามวัน
ครับ
ทีนี้เราเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าให้เข้าชมจนถึงห้าโมงเย็นทุกเสาร์อาทิตย์ทุกเสาร์อาทิตย์มารับได้เลยถ้าสมมติเรามาเป็นรถทัวร์นะรถทัวร์ห้าสิบคนร้อยคนเราก็แจกหมดทุกคนค่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่งองค์ต่อหนึ่งคน
หนึ่งองค์ต่อหนึ่งคนแต่ถ้าเป็นกรณีคนป่วยก็จะให้เป็นกรณีพิเศษเพิ่มเติม
ครับ
เป็นพระสมเด็จเขียวเขียวน้ำมนต์เพิ่มเติมให้เข้าไปมีที่พึ่งเพิ่มเติมและหลายคนที่เข้ามาชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ
อ่าชีวิตเขาก็เปลี่ยน
เอ้ย มีมีคนมาขับรถทัวร์มาทางรถทัวร์เลย
ก็แต่ไม่ได้จอดที่นี่นะต้องจอดที่อื่นเพราะว่ารถทัวร์ต้องจอดที่สภ.ลำลูกกา
ครับแล้วก็เขาก็
แล้วเรารถไปรับ
เอารถไปรับ
ใช่ค่ะเขามาทัวร์มาตู้ใช่มาเยอะมาก
เมื่อตั้งใจมารับพระ ครับ
มาทั้งรถทัวร์รถตู้รถส่วนตัวคือถ้าถ้าคุณไตรเทพได้มาในงานที่เราจัดนะคะก็จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสมาครับ
ใช่ค่ะคนจะเยอะมากที่เนี่ย
ครับ
เหมือนเอ่อเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วเขาก็อยู่ได้ยันทั้งวันอ่ะบางคนอยู่ยันเที่ยงคืนยังไม่รู้เลยว่าเที่ยงคืนเพราะว่า
ครับ
ถ้าอยู่ด้านในในคฤหาสน์เนี่ย
ครับ
ข้างนอกมืดยังไม่รู้เลยนะคะนี่คือสิ่งที่ทุกคนอยู่และมีความสุข
นี่นะครับฟ้าให้ทีวีมูลนิธิอะไรนะ
ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขนี่นะครับผอ.ฟ้าผอ.มีพูดถึงประเด็นที่ว่ามูลนิธิไม่รับเงินบริจาคให้ฟังหน่อยดิทำไมคนมันแบบว่าเฮ้ยเราไม่รับเงินคนอื่นแล้วผิดด้วยเหรอ
ค่ะ อืมจริงคือมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะคือตั้งแต่เริ่มต้นของการเป็นผอ.ฟ้าเนี่ยตั้งแต่เด็กมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เรามีความคิดว่า ในการที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากมายในองค์กรต่างๆหรือคนที่ทำบุญแล้วก็ไปรับเงินแล้วมันเกิดปัญหาตามมา
ครับ
มันอาจจะไม่เป็นบุญที่แท้จริงแล้วเพื่อปิดข้อครหาในการที่จะมาว่าเราเฮ้ยไอ้นี่รับเงินบริจาคสร้างมูลนิธิมาหรือสร้างองค์กร
ไอ้อะไรกัน ทุนคนอื่น ไอ้บุญคนอื่น
เออ
นักนักบุญทุนชาวบ้าน
เออนักบุญทุนชาวบ้านอันนี้ปวดหัว
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอย่างนี้ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานและทำเงินด้วยแรงเราได้ด้วยกำลังเราได้ด้วยทรัพย์สินที่เรามีได้เราไม่จำเป็นต้องรับบริจาคเพราะว่าในชีวิตเราก็ตั้งปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าในการที่เราจะทำอะไรจิตข้างในต้องบริสุทธิ์
ครับ ครับ
คิดออกไหม
ครับ
ถ้าคุณอยากได้บุญคุณต้องจิตบริสุทธิ์ก่อน
ครับ
สิ่งนี้สำคัญเลยนะทุกคนที่จะได้บุญต้องจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ในการให้
ครับ
อย่ามีอะไรแอบแฝงแล้วอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำไว้ว่าคุณจะต้องรู้คำว่าผู้ให้เพราะเจ้าคุณสมเด็จท่านเนี่ยสร้างพระมาไม่ใช่เป็นการซื้อขายนะแต่มายุคเราเนี่ยเมื่อพระมาอยู่ถึงสืบทอดมาถึงแต่ละตระกูลที่ได้ไปหรือหลายคนที่ได้ครอบครองหีบพระสมเด็จทุกคนจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้กว่าจะมาถึงเราเนี่ยบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อแต่คนที่เชื่อเขาย่อมรู้ว่าทุกอย่างไม่ได้มาฟรีนะคุณไตรเทพ
ครับ
ทุกอย่างไม่ได้มาฟรีนะได้มาด้วยความยากลำบากนะ เออได้มาด้วยความยากลำบากแม้กระทั่งในการที่ตอนนี้ที่คนจีนที่ดูถูกดูหมิ่นอยู่กับเซียนห้าง
ครับ
แล้วก็ไปลงคลิป
ครับ
เห็นไหมมันสมควรไหมอย่างนี้ต้องฟ้องจีนบ้างถูกไหม
ครับ
ถูกไหมคุณไตรเทพ
ครับ
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดถ้าของจริงเนี่ยของแท้น่ะกลัวอะไร เออทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟแล้วสิ่งสำคัญที่สุดผอ.ถึงได้บอกว่าไอ้ไอ้คนจีนที่มันเอาคลิปผอ.ไปลงในทางด้านลบอ่ะ ถามว่าคุณรู้ไหมว่าพระสมเด็จที่นี่เขาเข้าเครื่องตรวจสอบมาหมดแล้ว
ครับ
แล้วระดับผู้ใหญ่ของประเทศก็เข้ามาต่อเนื่อง เนี่ยในการที่คุณจะไปลงอะไรเป็นลบเนี่ย คุณต้องคิดก่อน ว่าสิ่งที่คุณลงแล้วอ่ะถ้าเขาเอาเรื่องคุณเนี่ย คุณเนี่ยเจอข้อหาอะไรหมิ่นประมาทเราก็คือบุคคลสาธารณะนี่ต้องพูดผ่านผ่านคุณไตรเทพไปด้วยเพราะตอนนี้มีคนจีนที่อยู่กับเซียนห้างระดับบิ๊กคนหนึ่งถูกไหม
ครับ ครับ
เออไม่งั้นคุณไตรเทพจะถามอะไรต่อคะ
ผอครับทำ ทำแบบนี้แล้วได้อะไร
ความสุข
ก็แค่นี้แหละครับ
อืมความสุข
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขอพระผอ ไปตรวจสอบ
ได้เลย
จากที่ผมรู้จักนะครับ ไม่ว่าจะอาอาลอเลนตัน สยามสมเด็จ ตีแลบ อาจารย์ละออชูใจ อาจารย์อาราม
อืม
เดี๋ยวเราจะไปตรวจให้ดูนะครับ
อาจารย์อารามค่ะ
อาราม
อาจารย์อารามจะจะเป็นที่ทีมงานเราไปประกวดพระบ่อยมาก
เรื่องเลย ไปตรวจสอบไปประกวดด้วย
ใช่ค่ะไปตรวจสอบของอาจารย์อารามเยอะมากใบเซอร์ของทีมของผอเยอะมากของอาจารย์อาราม
คือเราจะไปตรวจสอบนะครับถ้าคุณไม่เชื่อว่าพระที่นี่แท้
ค่ะ อืม
ก็ได้เอาไปองค์หนึ่งแล้วก็ไปตรวจสอบ
ไปตรวจเอาเอง
ไปตรวจก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ถ้าจะมาสนใจก็ค่อยมาใหม่
ใช่ค่ะถูกต้อง
แต่ทีนี้ตรวจสอบให้เบื้องต้นเบื้องให้อย่างดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะผอผ่านมือผอเนี่ยเขาบอกแล้วว่าพระทุกองค์ผ่านมือผอทุกคนก็เชื่อมั่น
นี่นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วมาทันนะครับพรุ่งนี้ผมจะรีบออกแต่เช้านะครับเพื่อให้คนมาสวดมนต์ข้ามปีและรับแจกพระคนละหนึ่งองค์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งองค์ค่ะแล้วก็ไปตรวจเอาเอง
มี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 ข้าวเลี้ยงไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
พรุ่งนี้มีข้าวเลี้ยงนะครับถ้าใครมานะครับเดี๋ยวจะปล่อยคลิปนี้ตอนเช้านะครับขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ใช่ค่ะ ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ